ด่วน U20 ชิงแชมป์โลกประกาศรายชื่อแล้ว สมาคมลูกยางประกาศรายชื่อ 12 นักตบสาวไทย ที่จะเข้าร่วมแข่งขันในศึกเยาวชน U20 ชิงแชมป์โลก สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปี ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเยาวชนหญิง อายุต่ำกว่า 20 ปีชิงแชมป์โลก 2021 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศเบลเยียมนะครับ ทีมชาติไทยที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของการแข่งขันในศึกเยาวชนชิงแชมป์โลก เป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปี หลังจากที่ครั้งสุดท้ายที่ได้เข้าร่วมแข่งขันก็คือในปี 2013 นะครับ ที่ประเทศเช็ก และจบในอันดับที่ 18 จากทั้งหมด 20 ทีมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทยทั้ง 12 คนเลยนะครับ ตำแหน่งเซตนะครับ สศิประภามณีวงศ์สูง 177 เซนติเมตร สังกัดสุพรีมชลบุรีอีเทค 2 สุพัชชาคำตะรักษา สูง 177 เซนติเมตร สังกัด 3BB นครนนท์นะครับ หัวเสา 3 ปนัดดาชัยเพชร สูง 179 เซนติเมตร สังกัดสุพรีมชลบุรีอีเทคนะครับ 4. พิมพ์ตะวันทองยศ สูง 171 เซนติเมตร สังกัดสุพรีมชลบุรีอีเทค 5. วรัญญาศรีละออง สูง 175 เซนติเมตร สังกัดสุพรีมชลบุรีอีเทคนะครับ ตำแหน่งบีหลังนะครับ 6. วิรัญยุพาอินจันทร์สูง 182 เซนติเมตร สังกัดไดมอนด์ฟุตวีซี 7. ปาจรีมณีศรีสูง 175 เซนติเมตร สังกัดไดมอนด์ฟุตวีซี บอลเร็วนะครับ 8 กัญญรัตน์ขุนเมือง สูง 183 เซนติเมตร สังกัดสุพรีมชลบุรีอีเทค 9 วิมลรัตน์ธนพันธ์ สูง 177 เซนติเมตร สังกัด 3BB นครนนท์ 10 สาวภาสู่สุข สูง 173 เซนติเมตร สังกัด 3BB นครนนท์ 11 อมรดาเลิกสว่าง สูง 178 เซนติเมตร สังกัดสุพรีมชลบุรีอีเทคนะครับ ตัวรับอิสระนะครับ จิดาภานาหัวหนอง สูง 165 เซนติเมตร สังกัด 3BB นครนนท์นะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนนาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาค ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอภิรัตน์งามมีฤทธิ์ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนพันจ่าอากาศโทณัฐพงศ์เกษาพันธ์ เทรนเนอร์นะครับ พิมพ์วัฒน์บุญจันทร์ กายภาพนะครับ นันทริกานินพงศ์ผู้จัดการทีม อัจฉริยะแว่นลำนะครับวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า 20 ปี ชิงแชมป์โลก 2021 จะแข่งขันที่เมือง รอตเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ และเมืองคอตไลน์ประเทศเบลเยียมนะครับ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กรกฎาคม 2564 ซึ่งทีมชาติไทยจะแข่งขันในกลุ่ม C ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ร่วมกับตุรกี รัสเซียและสหรัฐอเมริกานะครับ นัดแรกจะลงสนามพบกับตุรกีในวันที่ 9 กรกฎาคม เวลา 20:30 น.นะครับ ทีมชาติไทยจะออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 ด้วยเที่ยวการบินนะครับ สายการบินลุฟท์ฮันซานะครับ เที่ยวบินที่ LS 773 เวลา 23 นาฬิกาก่อนจะต่อเครื่องที่ท่าอากาศยานแฟรงก์เฟิร์ตเที่ยวบินที่ KL 1762 นะครับ และจะถึงกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ในเวลาประมาณ 8:10 น.ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ อันนี้ก็ รายชื่อ นักตบสาวไทยที่จะไปแข่งขันในครั้งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ